1 2 3ตายคู่1 2 3
2
ว้าวโอเค1 2 3แบบนี้1 2 3เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน2 1 3 4 1 1ไม่ใช่จ้า1 2 3
ยำปลาทูยำปลา
เร็วกว่านี้
ยำปลาทูยำปลาปลา
เอา เก่งมากเก่งมาก1 2 3 1 2 3เอา1 2 3เอา1 2 3 1 2 3โอเค สวัสดีทุกคนนะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Tump CK นะฮะทุกคนกลับมาอีกแล้วนะฮะทุกคนกับการอัดคลิปของเรา วันนี้นะฮะทุกคนเรามี 5 เกม 5 กิจกรรมที่จะให้เด็กๆเนี่ยร่วมกันทำในห้องนะฮะแต่วันนี้เราจะเอามาออกแบบให้เด็กๆเล่นในห้องเรียนนะฮะเนื่องจากวันนี้เนี่ยอยากให้เด็กๆเนี่ย relax แล้วก็ผ่อนคลายสบายๆเพราะว่าวันนี้เด็กๆเนี่ยเรียนมาทั้งวันแล้วนะฮะก็เดี๋ยวหากิจกรรมให้ relax นะฮะทุกคนเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆทำบ้างนะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะให้ทำกิจกรรมและแบ่งเป็นกลุ่มเดี๋ยววันนี้มี 5 เกมกิจกรรมมาให้เล่น เกมแต่ละเกมเน้นความเร็วความไวเน้นสติให้เรียนมีสติสำหรับเกมแรกคือเกมตัวเลข 1-5 โดยใช้มือของเรา เดี๋ยว teacher จะให้ฝั่งนี้ 1 คนฝั่งนี้ 1 คนออกมา แล้วเป่ายิงฉุบคนไหนชนะสมมติฝั่งนี้ชนะพอ teacher นับ 1 2 3ให้พูดตัวเลขขึ้นมาให้ทำนิ้วจำนวนนิ้วห้ามตรงกับตัวที่เพื่อนพูดเป่ายิงฉุบ1 2 3 3 3 3คนอื่นดู คนที่ชนะเตรียมตัว1 2 3ถูกไหม ได้คะแนนทั้งคู่เอาใหม่เสมอเตรียมตัวอีกหนึ่งรอบ1 2 3 4เธอโชว์เลยเมื่อกี้ เธอ4ใช่ไหม เธอ4ถูกหรือไม่ถูก แบบนี้โอเคไหม1เป่ายิงฉุบยานยิงยาวแล้วก็เป่ายิงฉุบ1 2 3โอเคอีกรอบ1 2 3เชิญเธอยังชนะอยู่คนนี้ชนะอยู่ทีมนี้ยังเหลือสมาชิกครบเป่ายิงฉุบยานยิงยาวประกอบยิงฉุบ1 2 3เอา5แล้วตัวเองโชว์5ทำไมล่ะ เอาคนต่อไปมายันยิงยาวประกระเป๋ายิงฉุบ1 2 3 ถูก1 2 3 1 2 3 5ตายทั้งคู่ไปเลยจ้ายันยิงยาวกระเป๋ายิงฉุบ1 2 3 1 2 3 1 2 3 5 4เธอตายยันยิงยาวกระเป๋ายิงฉุบ1 2 3ตายคู่ยันยิงยาวกระเป๋ายิงฉุบ1 2 3
1
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ1 2 3อ้าวไปทั้งคู่เลยยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ยิงฉุบ1 2 3 1 2 3เอาแล้วโชว์5ทำไม ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบยิงฉุบ1 2 3
2
ว้าวเพ ยันยิงยาวกระเป๋ายิงฉุบ1 2 3
2
เอา ทีมที่ชนะคือทีม อันที่2เป็นให้เด็กๆนี่เลือกเป่ายิงฉุบแล้วเลือกทั้งข้างซ้ายและข้างขวาจะเลือกกรรไกรเลือกค้อนเลือกกระดาษแล้วก็พอนับ1 2 3ก็คิดว่าเลือกตัวที่จะชนะให้สู้กับอีกฝ่ายหนึ่งเดี๋ยวมาดูกิจกรรมนี้ที่เด็กๆจะทำกัน1 2 3แบบนี้1 2 3 1 2 3สูสี1 2 3 1 2 3 1 2 3ยัง1 2 3ยัง1 2 3 1 2 3เปลี่ยนให้เปลี่ยนสัญลักษณ์ทุกคนเปลี่ยนสัญลักษณ์1 2 3เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนทีมที่ชนะคือ ทีมที่2อาโดเบอร์ เกมที่3ก็คือโค้ดลับนับแล้วก็ทำโค้ดลับนี่มีอยู่4ตัวเลขพอพูดเลขอะไรเลข1คือหู2คือจมูก3คือตา4คือหัว เดี๋ยวมาดูกันว่าเด็กๆจะทำกิจกรรมนี้ได้ไหม4 2 3ผิดทั้งคู่ไปเลยจ้า4 1 2ผิดหรือเปล่า3 1 4ฝั่งนี้ช้าก่อนนิดนึง2 4 1 2 3 2ฝั่งนี้ขยุกยิกเชิญจ้า4 2 1 3 4 หนึ่ง หนึ่งไม่ใช่จ้า สอง ไปจ้าผิดจ้า หนึ่ง สอง สาม อ้าวสามคือตานะไม่ใช่หัว หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สี่ สอง สาม หนึ่ง สาม อ้าว และทีมที่ชนะคือทีม โอเค เกมที่3ก็คือเกมพูดซ้ำคำเช่นคำว่ากระเพราไก่มี3พยางค์ใช่ไหมคนฝั่งนี้กะเพราไก่กะเพราไก่กะเพราไก่ใครพูดซ้ำอีกคนหนึ่งแพ้ยังยิงยาวมากระเป๋ายิงชบชบคำว่า ชาไข่มกใครหยุดนึกคิดแพ้ทันทีหนึ่งสองสามเริ่ม
ชาไข่มุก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 
เอาเขาพูดคำซ้ำยานยิงยาวกระเป๋ายิง ชบยำปลาทูหนึ่งสองสาม
ยำปลาทูยำปลา
เร็วกว่านี้
ยำปลาทูยำปลาปลา
เก่งมากเก่งมากสำหรับเกมที่5ก็คือเกมหันคนละทางนะฮะเราก็จะมีแบบนี้ให้หัน ซ้ายกับขวาแล้วเด็กๆจะต้องหันคนละทางกับพัดตัวนี้เดี๋ยวให้เด็กมาลองหันดูทั้งตัว หนึ่งสองสาม อีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม แพ้ไปเลยหนึ่งสองสามถูกหนึ่งสองสามถูกไปชนะให้สองครั้งหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเอา หนึ่งสองสามเอา หนึ่งสองสามเอา หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคหนึ่งสองสามเอา คนต่อไปหนึ่งสองสามเอา หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคหนึ่งสองสามเอาดังนั้นให้ทีมหนึ่งกับทีมสองเลือกมาหนึ่งคนจะทำสามรอบไม่พลาดเลยคือชนะสามรอบนะตัดสินแพ้ชนะเลยนะ หนึ่งสองสามเอา แค่หนูรอดทีเดียวคือชนะมาหนึ่งสองสาม ทีมนี้ชนะทีมอะไร ทีมสอง และนี่ก็เป็น 5 เกม 5 กิจกรรมง่ายๆที่พาเด็กๆ หรือนักเรียนเล่นในห้องเรียน แล้วก็สามารถทำให้เด็กเนี่ยสนุก แล้วก็ได้ร่วมกับเพื่อนในห้องเรียนนะฮะสำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย